บัดนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ แปดสิบสอง ข้าพเจ้าวิชดา โตไพบูลย์ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยเจ้าบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัจฉริวตา สัทธมังมุนิราคาสัสสุนันตุสังฆโมคลัง สักเคกาเมจรุเปติคัสเสกันตวิเขวิมาเนทีเประเขตาว ระเคหะวัตถุมิเขเตกุมาจยันตุเทวาทาระวิตเนยะคะขันปนาตีรันตาสันติเกยังมุนิวรังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตา บทสวดที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัยอิมานิสกาเลนะพุทธาภิปูชยามาอิมานิสกาเลนะธัมมังปูชยามะอิมานิสกาเลนะสังฆังปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภโตสาสังโฆสังฆังนามามิ บทสวดที่สี่บทสวดนมัสการพระเจ้านะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจิกาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวด มหาสมัยสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสัมยังภควาสเกวิหารติกัตติวัตถุมหิงมหัตตาภิกขุสังเฆรันดันจิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสีโลกธาตุหิใจวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆจาอาตโขจตุนังสุตาวากาติกานาเทวานังเอสระโห โหสิอยังโขภควาสักเคโสวิหารติกติวัตถุสมิงมหาวนีมหัตตาภิกขุรันเทงปัญจิง รันติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะหันเตหิทัสสีโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปฏิตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายัมยูนะมยัมตุ เยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะเมยะมะอุปสังกะมิตวา ภะคะวันโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปิมะ นามะภะละวาปุ ริโสมิชิตังวาพาหังปัสสาเสยยะปัสสาทิตังวาพาหังสัมเมเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริยาหิตาภะคะวันโตปะระโตอภาตุอหังสิอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังคัส อภิวาทิตวะเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังติตะโขเอกเทวตาพวันโตสันติเอมังคาถาอาภาสิสมะ มหาสมัยโยปวานัสมิงเทวากายาขมาคตาอาคตาพังอิมังคัมมะสมยังทักขิตา เยวะอปราชิสังคันตันเตียตะโขอปราเทวตาวันโตสันติเอมังคาถาอภาสิตาลภิกขโวสมาคทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาระสีวะเนตาหิ คาเหตวะอิทิยานะอรขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาพวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปะขีรังอิทธขีรังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาพวันโตสันติเอมังคาถาอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปารายะภูมิปหายามนุสสังเทหังเทวกายาปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยเยกุเยนะภิกขเวทัสเสโสโลกธาตุสุเทวตาสันติปฏิตาคลากตังทัศนายะภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอาเสโสอติตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตละมาเยวะเทวตาสันติปฏิตาอเหสุเสยยาถาปีไมหังเอตลาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคาทัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตละมาเยวะเทวตาปัส สัน นิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิไมหังเอตลาหิอจิคีสามิภิกขเวเทวากายานังนามามิอิตายิสามิภิกขเวเทวากายานังนามามิเท ติสามิภิกขเวเทวากายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังนมัสสิกโรถาภาวิสามีติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจันโสสิงภควาเอสะทโวจะสีโลกามานุกัสสามิยัตถากุมาตถาสิตาเยสิตาสีคัปปลังปหิตัตตาขมาหิตาปูสูสีหาวาลสีนาโอมหังหาพิสัมมุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลา พิญโยปัน จะสเตตตวาวเนกปีวัฏเวตตวมันจยีสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวากายาภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโวเตจะหะปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุอหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตามะทะขุงสหัสสังอาทารันตรีสตังเอเกสหัสสานังอ มนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทีสาสัพพาบุตดาอาสุงตัญจะสัพพะวิยายะวกิตวานาจตุมาตตวมันจนีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยีสามิคีราหิอนุปุภัสโสสัตตสหัสสา หัสสาวายะขาคุมาคปีวัฏเวอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมทมานาภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางชาสาหัสสาเขมาวัตตายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานาภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางสาตาคีนาติสหัสสายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางอิเจเตโสสัสสะหัสสายะ ขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุภิกุนางสมันติงวะนาง เวสา มิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวันยิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุภิกุนางสมันติวะนางคุมิโรราชาคาหิโกเวปุตตะสันนิเวสยะพิญโยนางสตสหัสสังยะขานาปยีรูปัสสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคะสมันติงวะนางปุริมันจติสังราชาทัตตระโถปัสสาสติขพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาติตัสภะคะโวอิทิมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางทักษินันจติสังราชาวิรูโท ตัปปสาสติกรรมคุมพัฒานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตติตัสสะภะคะโวอิทันนา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวัตโตยาสัสสิโนโมทมานังอภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางปาจีมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคนาอติปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตติตัสสะภะคะโวอิทันมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสสิโนโมทมานังภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางอุตาเลียนตัสสีสังราชาลา ทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติทักขานาติปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาติชภะคะโวอิทันมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสสิโนโมทมานังอภิกามุภิกุนางสมันติงวะนางปุริมาสีสังทัตตะโถทา ทิเนนะวิโรธโขปัจฉิเนนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังสีสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมนาอาคังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสทามายาคูเกนถุเวเกนถุวิทูจะวิโชโตสหจันทโนกามเสโสจะกินนุมัทุนิมัทุจะปนาโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมาตาลิงจิตตเสโนจะคพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวติมพลุสิยาวัชสะเอเตจันเขจราชาโนคพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกุนางสมันติงวินางอาถาคูนา ละสานาคาเวสาลาสหตปกากา กัมละรัสตาลาอาคูปายาคาสหยาติปิยามูนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโน มหานาโคโสปาคะสมันติงวะนาง เยราคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเว หายาสาเต วนะมัชฌะปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยายันตทานาคราชา นามัสสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวจหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสมนามกังสุพุทธังชิตังวชิราเถ หัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยัสสะสิโนกาล กัญชามหาทิธมาอสุราธานเวคัสสาเวปจิตติสุติติจะปนาลาโทนมุจิงสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโลจะนามกาสันในอิตวาพลิงเสนังราหูพัทธมุปปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนางสมันติงวินางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตขาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสะสาสหเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสสิโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสมันติงวานังเวตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะสุเวยามาจันสูปะจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยาสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทะพลาหกาวะสูนาง วาสโวเสโสสโกปาคาปุริตโกทัสเสเตสสากายาสเพนานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุภิกขุนางสมันติงวินางอาถาคูสหภูเทวาชาลมัชชิสีขาลิวะอาทิขาทกาจโรชาจะอุมา อุป สิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนกกาสุเสยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเส เนสิโนทัสเสเตสัสสากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาตัสสิโนโมทมานังพิกามุขูนางสมันติงวินางสัมมา นามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาคีคาปทุชิกาอาคูอาคูมโนปทุชิกาอาถาคูหาระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตสัสสากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอภิกามุภิกขุนางสมันติงวินาสุกาอรุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหโอทาตัมเคยหาปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสะทามัตตาหาราคาชานิสกาจยาสัตติโนทานายังอาคาปชุนโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนี้โนทิมันโตชิติมันโตวันวัตโตยาสัตติโนโมธมานาวิกามุภิกขุนังสมันติวินางเขมิยาตุดายามาการทักขาจยาสัตติโนธรรมพิปกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิเมตตาทัสเสเตทัสสายากายาสัพเพนานัตตวันนิโนชิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธมานาวิกามุภิกขุนังสมันติวินางทัสเสเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอากันชูเยจันเขตทิสาสหัสปวุฒาชาติมัคคีรังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคตาลังนาขังจันทังวะอสิตาสิตังสุปามาปรมัตโตจะภูโตอิทิมโตสหัสสันนังกุมาโรติโสจะโสปะคะสเวติวะรัง สหัสสะพัมมโลกานังมหาพมทิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัตสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปันเจกวัสสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวอภัมมะเกมาลเสนาภิกามีตัสสะกันหัสสะมัตถิยังเอถะกันหะถะพัทธะถะราเขนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิงหะโกจิงนังอิติตัสสะมหาเสโนกันหะเสนาเปสยิงปารินาตตารามาหันจัสลังกตวะเพระวังยะถาปวุตตะโคเมโถทานายันโตสะ สาวิชุโก ตถาโสปัจจุมาวันติสังคูโทอาสยังวเสตัจจสปาริยายาวกิตวันจัตตุมาตโตมันจยีสัทธาสาวเกสารเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาคัปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมปิอิทยุง สัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชเนสตาติ บทที่แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวันเมสุตัง กังสมิยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติวิสิงคะเมมิกาตเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีย์ภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันเตปัจฉิเตนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามุสานุนาการนุโยโกโมคัมโปโปสุสนิโยอนาริอนัตตสัญญิโตโยจายังอาตาลิ ฐานุโยโคทุโขอนาริอนัตตสัญญิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอนุปกรรมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตสัมพุทธาจักขุปเนยนะอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานยาสังวัตติอาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตสัมพุทธาจักขุปเนยนะอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานยาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัพพังคิโกมัคโคเสยติสังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตสัมพุทธาจักขุปนิยนะอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานยานาสังวัตติอิทังโขปนาภิกขเวทุกขังยาสัจจังชาติปิทุกขังชราปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปิเรโทวะโทโสโทมานะสหาธาปิทุกขาปิสัมปโยโคทุกโขอิเปหิวิปโยโคทุกโขสัมปิจังปรัสสิตัมปิทุกขังสังกิตตปัจจุปาทานาคันธาทุกขังอิทังโขปนาภิกขเวทุกขังนิโยอริยสัจจังญาณันตัณหาปุโนทวิกานันทิราคาสหคาตาตัตราตัตรากันทินีเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังญาตัณหาเยวะตัณหายะเสตาวิราคานิโรโธจาโคปนิสัตโคมุตตะระโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัปภังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังทัปปติปัญญาทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจันติปิเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังทัปปติปัญญาทัปปติวิชาทัปปติอโลโกทัปปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจันปิเยยาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทปาติอิทังทุกขนิโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกทัปปติตังโขปนิทังทุกขมิโยอริยสัจจังปหาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขมิโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทัปปติอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขมิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาทัปปติวิชาทัปปติอโลโกทัปปติอิทังทุกขนิคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาทัปปติอโลโกทัปปติตังโขปนิทังทุกขนิ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันเตเมภิกขเวปุเวนะนุสุเตสุธัมเมสุจักอุทปฏิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอโลโกอุทปฏิตังโขมนิตังทุกขมิคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเวอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอโลโกทัพพิยาวากิมันจะเมภิกขเวเมสุจตุสิยสัจเจตุเอวันติปริวักังทวาสากังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสังโหติอัน เนวตาวาหังภิกขเวตเทวเกโลเกสมานะเกสปัมมะเกสธรรมามิยปัจจายาสเทวุสายาอนุตตรังสัมมาสัมพุทธังสุโธปัญจัญญาสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจิตุอายสัจเจตุเอวันติปริวังกทวาสาการังยถาพุทธังญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมานะเกสปัมมะเกสสมาธรรมิปัจจายาเสหุสายานุตตรังสัมมาสัมพุทธังอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะเมทัตนาอุทปาติอคุเมวิมุตติอายมนาชาติลาตินาอุทปวติธรรมโวจะภวันตัมมนาปัญจวิชาภิกขุภวันโตภาสิตังนันตุอิมัสสิงปนาเวยานัสมิงนามาเนอายตมะโตโกทัญญาสวิรจังมุตตมังธรรมจักขุงทัปปติยังกินสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติปวัติเตภควตาธรรมจักเกกุมาเทวสสาวิสุงเอตัมภวตาพันธิอิติขเมมิกาตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอภิวัติยังสัมมเนนวาพมเนนะเทเวนวามาเรนวาพมนาวาเกนวาโลกตมนะ โลกัสมินติ กุมานังเทวนังสัทธังสุตตวาตตุมหาราชิกาเทวสุสาวิสุงจตุหาคนังเทวนังสัทธังสุตตวาตาวติสาเทวสุสาวิตาวติสานังเทวนังสัทธังสุตตวายามาเทวสุสาวิสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตตวาสุริตาเทวสุสาวิสุงสุริตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมาลติเทวสุสาวิสุงนิมาลตินางเทวนังสัทธังสุตวาปาลนิวัตตวติเทวสุสาวิสุงปาลนิวัตวตินางเทวนังสัทธังสุตวาพมกายกาเทวสุสาวิสุงเอตัมภควตาภาลสียังอิติขเมมิกาตเยนุตลังธรรมจักกังปวัติอปริวัติสัมมเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพมนาวาเกนะจวาโลกัตตมิติเตนะเตนะคเตนะเตนะหมูเตนะยาวะพามโลกาขัตโตอภุคันจิอายาสะทะสัสสะทัสสิโลกธาตุสังกปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปโมจะโอลาโลโอภาโสโลเตปตุอโหสิอธิกรรม ว่าเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาติวัตโกโกตัญโยอัญญาติวัตโกโกตัญโยติอิติอิตังอายสมะโตโกตัญญาสะอัญญาโกตโยเปตวานามามังอโหติติ บทที่เก้า พุทธานุสติอิติปิโสภควาอาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมมโนสุขโตโลกนุตโลปุริสธรรมสาธิสถาเทนุสันโนพุทโธภควติบทที่สิบ สัมมานุสติสวากขาโตปตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเหอิปิโกโอปนิโกปัจจตังวิจปโวิญญวิติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปโนวัตโตสาวสังโฆจุปโนวัตโตสาวสังโฆยายาปโนวัตโตสาวสังโฆสามิจิปโนวัตโตสาวสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคาริอัตตาบุ ปุริสนุราคาเอสาพโตสาวสังโฆอาวนโยปาวนโยทักเสนโยอัญชลีกนิโยอนุตตรังมุญญเกตังโลกันสาติบทสวดที่สิบสอง สักกัตวาสักกัตวาพุทธรตังโอตพังอุตกังวลังหิตังเทวัมสานาพุทธเชเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพทุขาวุปตเมตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังอุตมังอุตกังวลังปริลาหุสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพนะพยาวุปตเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอตพังอุตกังวลังเอาเนยยาปายเนยสังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพโลคาวุตเมตุเต บทที่สิบสามชินบัญชรชยาสนาพุทธาเจ เจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจารพังรังสังเยปิวิสุนารัสภาตันหังกราตโยพุทธาอาตเวเตรายกะสเปริโตไมหังมาตะเกเตมณิสราติเสปโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปิโตไมหังอุเดสัพพุนักโลหะตโยเมอนุโลสาริปุตโตสัพเพเนโกเทโยปิสภาตุมุขานาจวานโนทักษิเนสวเนไมหังอาสุงอนันตราอุโลกัตตโปจมานาโบอุปาตุงวามโรตะเกเกตโตปิสภาคติงสุโยปะพังกโรชิโนสีวิสัมปโนโสภโยมุมุวิงกะโลกุมารกัปโปเทโลเมเอสิจิตวาทะโคโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาชิกุณโลบุญโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราบัญจอิเมชาตานะเตติรกามะมะเสสาติติมหาเทราชีชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาเสเตจะอัคคังเกตุสันติตารัตนังบุรโตอาสีทักษิเมตสุตกังเสสังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกันฐานโมรัตตินอาดารยะสุตกาเสชนังอาสิเตสาภกาเชนทาชินานาวทังยุสาสัพปะปะการังกตวาตัสิสัชชาดาบาหุดอุปัตวาเตสาวิรยังยันตุอนันตชีนาเตจะวัสเมสกิเจนะตถาสัมภุปัญจเรชินาปัญญามิหารันติมหิตเลสทาปาลินตุมังสเพเตมหาพุสาวะอิเจมันโตสุกโตสุรักโขชินันตุวะทิตุปทโวธรรมานุภาทิตานิสังโฆสังฆานุภาทิตันตรายโยสัพธัมมานุภาจรามิชินาพันชเลติ บทที่สิบสี่พาหุงมหาการพาหุงสหาพินะ พาหุงสหาสามาพินิมิตาสาหุนทางคีเมคาลังอุทิตโมราติในมาทานาทิธรรมวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุเตชิยมังคลานินาลาติเลกามะทิสุติสัพพลันติโมลัมปนาละวะกามะสยขันขันติสุทันตวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุเตชิยมังคลานินาลาคีลิงคจวรังอิจาวัตอัตตปูตังปาวะกิจักกะโสวินีวะสุธานุนันตังเมตังปุเสกวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุเตชิยมังคลานิอุชิคานามาติถาสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะขังคุลิมาลวันตังอิทีพิสังธัมมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุเตชิยมังคลานิกาตวานกะวรังอิวะคัมภีริหติจายคุวัจนังชยกายมัจเจตันเตนะโสวิชาทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุเตชะมังคลานิสัจจังวิหารเยมติสัจจกวาทตุนวาทาพิโลปิจมนังอธิวันปัญญาปฏิปัชชิริโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาพุทเตชะมังคลานินันโทปนันทคุณชาอังวิหุตังมหิติงโกเทระเทระกุจเกนะธรรมา ปยันโตอินทูปัทยิงวชินาทิตวามุนินโทตันเตชะตามสเตเชยมังคลานิปูคาหาอิทิพุจเกนะสุหาทาปัมพัมมังวิสุทธิสิริกาพิธานังยานาคเทนะวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะตามสเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธยมังคลาอัฏฐาคาคาถายโยวัจโนทินันตเตสารแตนปัตตันติอิตวันนเนวิวิธานิปัตตวานิโมคังสุขังอธิกเมยนะโลสัพพนังมหากานุกูนาโถอิตายาสาวปาลินังภูเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพนุปตเอเตนะสัจวัชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสังยังนะนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิปาลังสิสิเสปฏิโมคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนังอัตตังสุมังกะกามังสุภามาตังสุขโนสุมุตโตสิสามพามจาริสุปทักษิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักษิณังมโนกัมมังปฏิทิเตปทักษิณาปทักษิณานิกัตตวานาลพันเตปทักษิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต บทเที่ยวที่สิบห้า ปัฏฐานิคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมเทนะภวันตุปูจิตาโสติงกโลเตวิหารมันทะเลเทระจมัจจานวกาจพิโกสานามิกาทานาปจิอุส ขาคามาจเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตพุทธาเยปิจันสมังสังเทจชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมารังปกิจเตสเพเปิดทุกปัตกลุนตุสังขยังธาตุตีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจมุขดาสังโฆโหตุสมโกวะอาถายะจิตยะจาอมเหระคตุสัพพโมสัพเพปิธรรมจาริโมวุติงสัพปปุเนยะธรรมเมอริยปเวติเตปัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนมุสาทเนตัมมาสัพเวปเวสันโตกาเลเทโวปวัตตุพุทธิงภาวาตัสสัตตนังสัมเมติงเมตุเมทะเนมาตาปิตาจะอาราชังนิจังรักขันตุปุตตะกาเอวังธรรมเมนะราโชโนปะ ช้างรักขันตุสัพพทา บทสวดที่สิบหกเทวดาอุยักขะชนะคาถาสุขปัตตาชนีทุขาพยาปัตตาชนียาโสกปัตตาชนีโสกาโหตุสัพเพเปปานิโนเอตวตาจามเหหิสุปัญญังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมตันตุสัพพสัมปติยาทานังทันตุสัจจาราสีลังนาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจจันตุเทวตาคตาบทสวดที่สิบเจ็ดสุมังคาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังบทช่วยบทติดบทสวดที่สิบแปดสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอาหารตานันจะเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอาหารตานันจะเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอาหารตานันจะเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอาหารตานันจะเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังมาอาหาร อรหันตานันจะเชเชนะราขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจะเชเชนะราขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจะเชเชนะราขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจะเชเชนะราขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจะเชเชนะราขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรส่งในการบูชาพระรัตนด้วยสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงและขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาย และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ